สบายดีเจ้า มื้อนี้แม่ค้าจะมาแนะนำวิธีการใช้ โฟร์ทรี กับเบี้ยยางหรือต้นยางแต่ละช่วงอายุเนาะ ก็คือ โฟร์ทรี เป็นซองแบบนี้เนาะ แล้วก็บ่วงแบบนี้ ก็คือเบี้ยยาง เบี้ยยางเขาเริ่มต้นใช้แต่ประมาณ เอ่อ ครึ่งบ่วงเนาะ ครึ่งบ่วงประมาณนี้ ส่ำนี้เนาะ บ่หลาย ครึ่งบ่วงต่อน้ำซาวลิตร ฉีดพ่นทุกๆสิบห้ามื้อ อันเป็นเบี้ยเนาะ แต่ว่าอายุหนึ่งปีหาสี่ปีก็คือหนึ่งบ่วงต่อน้ำซาวลิตร นี่เลยเจ้า หนึ่งบ่วงต่อน้ำซาวลิตรเนาะ หรือว่าสี่ปีขึ้นไปก็คือสองบ่วง สองบ่วงนี่ต่อน้ำซาวลิตร ถ้าเป็นอายุ ถ้าว่ายางเฮาหน้ายางแห้ง หน้ายางตาย หรือว่ากรีดแล้วบ่มีน้ำ แนะนำใส่คู่กับตัวนี้เลยเจ้า อะมิโนแบคกับ โฟร์ทรี โฟร์ทรี สองบ่วงกับอะมิโนแบค อ่า เดี๋ยวนะ อะมิโนแบคก็ห้าสิบซีซีเนาะ ตามนี้เลยเจ้า เนี่ยครึ่งฝาเจ้า กับ โฟร์ทรี สองบ่วงต่อน้ำซาวลิตร ฉีดพ่นทุกๆสิบห้ามื้อคือกันเจ้า ฉีดให้ได้จักสามเถื่อเนาะ และลูกค้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำยางหรือหน้ายางที่ลูกค้าประสบพบปัญหาที่ว่าหน้ายางหลายๆอย่างเลยเจ้า เอ่อ สอง สองตัวนี้จะใส่ดีเลยเจ้า เอ่อ ทางห้างเฮาจะขายดีเลยเจ้า ถ้าเป็นอันสองตัวนี้เกี่ยวกับหน้ายางเนาะ หรือว่ากรีดยางแล้วน้ำยางบ่หลาย มันบ่ไหล หรือว่า เอ่อ ไหลแต่ว่าไหลน้อย มีปัญหาเกี่ยวกับหน้ายาง เฮาแนะนำตัวนี้เลยเนาะ โฟร์ทรี กับอะมิโนแบคเจ้า